ผมพามาดูข้อมูลนี้น่าสนใจ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Family Business หรือเรียก Family Office Family Office เนี่ยอยู่ตามที่ต่างๆเยอะนะนะฮะ Citibank เนี่ย Citi Survey เนี่ยมีการรวบรวม Family Office Business เนี่ยทั่วโลกนะฮะว่าไปทำอะไร Family Office คืออะไรพี่บิ๊ก Office ครอบครัว Office ครอบครัวก็คือเป็นธุรกิจหนึ่งที่คนในครอบครัวเขาเป็น ultra rich people คือเขามีคนรวยอะนะฮะรวยเนี่ยก็เอาเงินมารวมกันเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเงินตระกูลอะเอามาลงทุนนะครับก็จ้าง Fund Manager คนหนึ่งลงทุนกันไปนะฮะไอเอ่อคนเป็นคน สอง คนหรือ Family Team ไอธุรกิจแบบนี้ในฮ่องกงมีเยอะนะฮะ Family Office ในฮ่องกงเยอะมากนะครับแล้วเงินมันก็เลยยังสะพัดอยู่ในนั้น ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นอีกความน่าสนใจหนึ่งว่า Family Office พวกเนี้ยเวลาเขามีเงินเนี่ยเขาจะเอาเงินไปตรงไหน มีการสำรวจครับว่าตลอดปีที่ผ่านๆมาเนี่ยความสนใจในคริปโตเคอเรนซีเป็นอย่างไรกันบ้าง ปรากฏว่าน่าสนใจนะฮะ year on year หรือ diverge base เนี่ย ตอนนี้เนี่ย Family Office เริ่มให้ความสนใจในการลงทุนทางด้าน Digital Asset เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในที่นี้คือพาดหัวข่าวไว้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ consider คือ Family Office เริ่มมาสนใจแล้วนะครับกับการลงทุนคริปโตนะครับเขาบอกว่า Family Office เนี่ยมอง optimistic นะมองโลกในแง่ดี แล้วก็มองว่าน่าจะโตขึ้นได้อีกนะฮะเอ่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ this year from แปดเปอร์เซ็นต์นะครับปีแล้วยังมีคนสนใจแค่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์นะปีนี้ Citigroup ทำสำรวจใหม่อีกทีเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เรียกว่าชัดเจนนะ เดินไปถามคนเดิมๆเนี่ยคนเดิมๆเปลี่ยนใจกันมาสนใจคริปโตกันเต็มเลยนะ ในขณะที่ปีก่อนๆไอ้คนเดิมๆเหล่านี้ไม่สนใจนะครับ Family Office พวกนี้มี ห้าร้อย ล้าน เอ ยู เอ็ม นะคือ control อยู่นะก็มีเงินเยอะพอสมควรเลยละกันนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะ Family Office ยังมองต่ออีกนะบอกว่า Favor direct export to crypto เนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มีการถามเจาะไปว่าไอ้คนกลุ่มที่หันมาเริ่มลงคริปโตเนี่ยไปตรงไหนกันบ้างนะครับ ปรากฏว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเยอะนะ ลงเอง ซื้อเอง เล่นเอง ปลอดภัยเองเออนะฮะ ปลอดภัยเองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ not your key not your coin นะฮะ เก็บ key อะไรเอง อันนี้คือ direct export มาที่คริปโตเองเลยนะครับ กับอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่ Family Office ที่ซื้อผ่านพวก อี ที เอฟ นะ ก็ยังมีกลุ่มก้ำก้ำกึ่งๆนะ คือสนใจละ จะมีกลุ่มหนึ่งซื้อเองเลย อีกกลุ่มหนึ่งซื้อ อี ที เอฟ เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ มีการสำรวจด้วยนะครับว่าไอ้ Family Office เนี่ย มีการสนมีความสนใจเรื่อง อาร์ ดับเบิลยู เอ นะ Real World Asset เยอะพอสมควรนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ large entity นะฮะ versus สามเปอร์เซ็นต์ later ก็ก่อนอันนี้แค่ สามเปอร์เซ็นต์เองนะ ขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ็น เอฟ ที นะฮะ ก็สนใจเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน Stablecoin สำหรับเนี่ยขึ้น สี่ เท่าตัวจาก large firm นะครับ นอกเหนือจากนี้นะฮะ ยังมีการสำรวจเจาะไปยังภูมิภาคด้วย <laughs> อันนี้น่าสนใจ คุณดูตัวเลขนี้นะ ภูมิภาคไหนที่ได้รับการสนความสนใจของคริปโตมากที่สุดนะฮะ ปรากฏว่าเอเชียแปซิฟิกฮะ เอาไปรับประทานเต็มๆเลยแล้วกันนะครับเอเชียแปซิฟิกครับ เป็นผู้นำอย่างแท้จริงทางด้านนี้นะครับ lead in digital asset adoption นะจ๊ะนะผมว่าคนไทยนี่แหละก็คือหนึ่งในนั้นคือพวกเรานั่นแหละ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ อะไรที่ใหม่ๆนะฮะ ชาติอื่นยังศึกษาไม่ทันนะฮะ พวกเราซัดไปไกลแล้วนะ จริงๆ พวกเรารู้เยอะมากเลยนะ เรื่องคริปโตเนี่ย เฉพาะยิ่งในข่าวเราเนี่ย อ่านกันเยอะโคตรนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงฮะ เรารู้น้อยกว่าเขาเนี่ยคงจะไม่ใช่นะฮะ รู้เยอะเหลือเกินนะ แล้วก็ adoption ที่เกิดขึ้นมาฝั่งเอเชียเยอะนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ Family Office ครับ อยู่ที่เอเชียฮะ นี่ แล้วก็ลงทุน Digital Asset ด้วยนะฮะ ลาตินอเมริกานิดหน่อย สู้ฝั่งเอเชียไม่ได้ ฝั่งเอเชียหายกว่าเยอะนะฮะ อืม ประมาณนั้น ในขณะที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ยังไม่ prioritize นะเห็นไหมคือไปสำรวจแล้วเนี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งไปเยอะนะฮะคือคนส่วนใหญ่ในลาตินอเมริกาเนี่ยยังไม่ค่อยสนใจ Digital Asset สักเท่าไหร่นะยังศึกษาไม่ทันแต่ว่า นะหนึ่งในนั้นคือคนไทยนะไม่แพ้ชาติใดในโลกนะไปไกลแล้วนะฮะพอเรามาสรุปแบบนี้นะฮะเกิดอะไรขึ้นการที่ Citi Group เนี่ยเขาไปสำรวจคนกลุ่มเดิมๆ คนมีตังค์ตามที่ต่างๆ คนเดิมๆ แล้ว sentiment หรือทัศนะของคนเหล่านั้นเริ่มเปลี่ยน ปีก่อนๆบอกว่าไม่สนใจ ปีก่อนๆบอกว่ายังไม่ work แต่ปีหลังๆ ปีนี้นะครับขึ้นมาเนี่ยชัดเจนเนี่ยไอ้แปดเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเจ็ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับผมเนี่ย มันเหมือนเดินไปถามกลุ่มเดิมอะแล้วมันเพิ่มขึ้นมาเกินครึ่งอะนะครับเพราะว่าครึ่งหนึ่งมันก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันมีคนกลุ่มที่สนใจอะมันมากขึ้นเบิ้ลเป็นเท่าตัวเนี่ยอันนี้เป็น indicator หนึ่งเลยนะว่ามันได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับต้องปฏิเสธไม่ได้นะว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ ในช่วงต้นปีเนี่ยมันปลุกกระแส แล้วเราอ่านข่าว Bitcoin ในสื่อแบบ traditional เนี่ยใครติดตามช่องผมมาเนี่ยช่วงแรกๆ ถ้าเราจะอ่านข่าวคริปโตเราไม่เราต้องไปหาสื่อคริปโตอ่านนะ คุณจะไปอ่าน Bloomberg เนี่ยมันไม่ค่อยพูดถึง Bitcoin นะน้อยนะฮะเดี๋ยวนี้มี section Crypto Financial Times ก็พูดคริปโตเรื่องปกติแล้วตอนนี้ ซี เอ็น บี ซี ก็พูดถึงคริปโตสมัยก่อนไม่มีนะการพูดถึง Bitcoin ก็มีบ้างแต่พูดในแง่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะแต่ไม่ได้พูดแบบอย่างนี้นะรายงาน อี ที เอฟ ไหลเข้าไหลไม่ไม่มีนะฮะต้องยอมรับว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันโดนตีตาไปหลายตีแล้วนะฮะตีตาไปแล้วเงินก็ไหลเข้ามาแล้วก็ดูจะเรียบร้อยดีนะ อี ที เอฟ นี่ว่าไปแล้ว process ต่างๆก็ run smoothly มาโดยตลอดนะมาจนถึงณตอนนี้นะครับแล้วก็ดันเอา บี ที ซี ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าฐานที่ขึ้นมาระดับนี้นะก็มาจากไอ้ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั่นเองนะทำให้ Bitcoin ยังค้างฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าภาพเนี่ยมันจะดีขึ้น แล้วก็เนี่ยการที่ Family Office เริ่มหันมาสนใจแล้วเนี่ยมันแค่เป็นจุดเริ่มต้นนะเงินเนี่ยมันกำลังจะไหลเข้าสู่ภาคคริปโตมากขึ้นแบบปฏิเสธไม่ได้นะฮะซึ่งอยากจะให้เข้าหรือไม่อยากให้เข้าก็ตามเนี่ย fact ก็คือ fact นะฮะกำลังจะไหลเข้า เพราะฉะนั้น bull run เนี่ยวันนี้มันก็ดูคึกคักเลยนะ ก็กำลังจะมาแหละนะในความคิดของผมเนี่ยกำลังจะมานะฮะแต่อยากจะเตือนไว้ว่า character bull run นะต้องเตือนเพื่อนๆไว้หลายๆรอบหน่อย มันจะไม่เหมือนเดิม มันจะไม่เหมือน bull run ก่อนหน้านี้นะแต่ว่าก็เรียก bull run แหละเพราะว่ามันมันขึ้นนะฮะแล้วมันจะเด้งแค่บาง sector บาง sector ก็อาจจะไม่ได้เด้งมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าคนมีความรู้มากขึ้นไง คนรู้ว่า sector ไหนมากขึ้นเหมือนเล่นกลุ่มหุ้นน่ะมันก็ไม่ใช่ว่า ทุกกลุ่มหุ้นมันจะขึ้นพร้อมกัน แต่แน่นอนภาพรวมตลาดมันก็ขึ้นนะฮะ อันนี้ที่เราจะต้องเรียนรู้กันแบบหนักๆ แล้วหลังจากนี้ต้องติดตามเรื่องนี้แบบละเอียดยิบๆยาวๆไปนะฮะผมก็พยายามจะให้ข้อมูลเยอะๆ ใครยังไม่ไปติดตามเพจนะฮะคุณไปตามเพจได้แล้ว หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีข้อมูลอย่างอื่นค่อยๆแปะเพิ่มไปนะฮะแต่พยายามทำคอนเทนต์ไปประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ทุกๆเช้าเริ่มพูดเพราะว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากขึ้น ผมถือว่าโมเมนตัมนี้ก็ใช้ได้แล้วนะฮะอันนี้คือจุดบางจุดที่เริ่มเป็นสัญญาณบอกแล้ว รู้อะไรก็ไม่สู้รู้งี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ศึกษาไว้ฮะผมบอกให้ศึกษาไว้ก่อนนะครับ การลงทุนที่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย เป็นการลงทุนที่โคตรอันตรายนะฮะ และการจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันใช้เวลา คุณไม่ให้มันรู้เรื่องอะไรในข้ามคืนนะ คนขี้เกียจ ขี้เกียจอ่าน ขี้เกียจฟัง ขี้เกียจศึกษา คุณจะไปลงทุนสู้ คนที่เขาฟังทุกวัน เขามีความมานะ เขาบากบั่น เขาฟัง เขาติดตามข้อมูล คุณสู้เขาไม่ได้หรอกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเป็นคนขี้เกียจนะ เราจะลงทุนเงินเรานะ ความรับผิดชอบเรา นอกเหนือจากสัญญาณของ Citibank เรายังมีสัญญาณของ ซี ไอ โอ ของ Bitwise นะครับที่ก็ออกมาพูดในทำนองคล้ายๆกันนะครับบอกว่าตามที่เขาจับประเด็นนะจับจับลูกค้าเขาเนี่ยเขาบอกว่า the most powerful people นะครับก็คือพวกคนรวยนั่นเอง the most powerful people in finance คนที่มีความมี powerful อ่ะมีพละกำลังสุดๆในการเงินโลกเนี่ยกำลังย้ายเงินมาที่คริปโต เพราะมองว่ามันมี adoption และกำลังจะเกิดการเอาไปใช้ในจุดต่างๆนะฮะพยายามจะเอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอ adoption ที่เคยพูดพูดกันก่อนหน้านี้แล้วหลายคนบอกว่ามันเพ้อฝันนะมันดูไกลเกินไปเนี่ยเริ่มจะดูมีความเป็นไปได้ แล้วก็เริ่มมีการขยับเข้ามาทีละนิดทำ sandbox ก่อนไหมลองทดลองนู่นนี่ก่อนก่อนดูไหมนะอะไรแบบนี้นะครับเริ่มมีการขยับแบบนั้นแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง ซี ไอ โอ ของ Bitwise นะก็ออกมาบอกว่าคริปโตกำลังจะมานะจ๊ะอะไรประมาณนี้แหละนะก็คือใบ้เกาๆหน่อยนะครับ